สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับ วันนี้เราจะมา pick a card กันนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหม มีไพ่สามกองให้เลือกเช่นเคยนะครับ มีไพ่กองรถแวนครับ กองกล้องถ่ายรูป แล้วก็กองกระเป๋าเดินทางครับผม ให้เวลาเลือก ห้า วินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่าจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อืม โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผมผมคิดว่าช่วงนี้คนที่เลือกไพ่กองรถแวนน่ะดูจะมีรายจ่ายหรือค่าใช้จ่าย อยู่ประมาณนึงนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าที่ผ่านมา เอ่อคุณก็จัดการแล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าบริหารจัดการมาได้ตลอดนะครับผมเออถามว่าค่าใช้จ่ายหรือรายจ่ายต่างๆที่มันมีเข้ามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นรายจ่ายที่คุณรับรู้อยู่แล้วว่าจะมีจ่ายอะไรบ้างหรือมีอะไรเข้ามาบ้างแต่ถามว่ามันมันแบบเป็นรายจ่ายที่ไม่คาดคิดไหมก็ก็ไม่นะครับผมเป็นรายจ่ายที่คุณรู้อยู่แล้วคุณรู้ว่าคิวไหนจะต้องจ่ายยังไงเดือนไหนหรือว่าช่วงไหนจะมีรายจ่ายอะไรคือผมคิดว่าเพราะว่าคุณเป็นคนจัดการวางแผนค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับเป็นคนคล้ายๆว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือแบบว่าเอ่อบางคนบางท่านอาจจะไม่ได้ทำบัญชีแบบจริงจังแต่ว่าก็รู้ว่าเอ่อมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างรออยู่หรือจะต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ถึงกับว่าเป็น รายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่ไม่คาดคิดแบบนี้นะครับคือไม่ใช่นะครับคือคุณรู้รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะต้องจ่ายยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผมแต่ถามว่าเออมันก็จะมีรายจ่ายที่เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนงอกขึ้นมาเพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นคุณอาจจะได้เอ่อ ต้องไปช่วยเหลือใครบางคนนะครับผม อ่าเป็นคนที่รู้จักกันหรือช่วยเหลือกันมาอย่างเงี้ยครับผมเออคุณอาจจะต้องแบบเหมือนช่วยเขาเพิ่มเติมหรือเขาอาจจะมาหยิบยืมคุณอะไรแบบเนี้ยครับถามว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณไม่คาดคิดนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนคุณเคยช่วยเหลือกันมาบางทีคุณเดือดร้อนหรือคุณก็หยิบยืมเขาหรือบางทีเขาเดือดร้อนเขาก็มาหยิบยืมคุณแบบนี้นะครับผมผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ใช่รายจ่ายที่ที่แบบเหมือนไม่คาดคิดนะครับผมคุณพอจะ พอจะประเมินได้อยู่แล้วเออว่าว่าเออจะจะถูกหยิบยืมไหมหรือยังไงคุณก็ดูมีความประเมินได้อยู่แต่ถามว่าคุณก็ไม่ได้ happy นะคุณก็ดูมีความเครียดเพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเคยช่วยเหลือกันมาถ้าครั้งนี้เขาจะมาหยิบยืมคุณคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเครียดไม่รู้จะปฏิเสธยังไงแต่ว่ารายจ่ายตัวเองก็ยังมีสูงอยู่แบบนี้นะครับผมมันทำให้คุณก็ดูมีความเครียดความกังวลแต่ยังไงคุณก็ต้อง ช่วยเขาอยู่ดีบางทีคุณเหมือนคุณก็ใจดีนะครับผมใจดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เคยช่วยกันมานะครับผมโอ้มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณก็ต้องให้เขาหยิบยืมแต่ถามว่า อ่าปริมาณเงินจำนวนเงินนะครับผมถ้าเขาต้องการจะหยิบยืมที่ปริมาณที่สูงหรือทำให้แบบคุณรู้สึกมันตึงเกินไปอันเนี้ยยังคุยกันได้นะครับผมใช่คุณสามารถอ่าพูดคุยต่อรองเจรจาประมาณหนึ่งอยู่ได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่เขาก็ฟังคุณนะคุณก็ฟังเขาเหมือนแบบว่า เป็นแบบเป็นมิตรไมตรีที่ช่วยเหลือกันมาบางทีเขาอาจจะครั้งนี้อาจจะหยิบยืมจำนวนที่มากแต่ว่าถ้าคุณประเมินแล้วว่ามันตึงเกินไปคุณสามารถพูดคุยเจรจากันได้นะเขาก็เข้าใจแล้วก็รับรู้รับทราบแต่โดยดีนะครับผมใช่เลยนะครับผมมันก็คือเป็นรายจ่ายที่คุณประเมินไว้อยู่แล้วไม่ได้ถึงกับคาดไม่ถึงนะครับผมใช่เลยนะถ้ายังไงคุณจะให้ใครหยิบยืมเงิน อะไรยังไงคุณก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผมว่าจะต้องให้มากให้น้อยยังไงแต่ยังไงก็ขออย่าให้ตัวเองแบบเดือดร้อนมากนะครับผมใช่เลยครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับกับหัวข้อที่ว่าจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับผมผมคิดว่านะ สถานการณ์การเงินรายจ่ายของคุณนะครับผมที่ผ่านมาแล้วก็ที่เป็นอยู่นี้นะครับผมผมว่าที่ผ่านมาคุณก็ค่อนข้างที่จะจัดการมันได้ดีนะครับผมถามว่าคุณมีรายจ่ายไหมคุณก็มีนะแต่ว่าคุณก็ยังเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าหมุนเวียนมันได้ดีอยู่เลยนะครับผมไม่ได้เอ่อถึงขั้นแบบว่าตึงมืออะไรมากนะเพราะว่าผมคิดว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณดูมีพยายามหาเงินหารายรับรายได้ที่มันมากกว่าหนึ่งช่องทางนะครับผมเออบางคนบางท่านพยายามที่มีรายได้มีรายได้เสริมรายได้รองนะครับผมด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งแล้วก็พยายามที่จะจัดสรรจัดการอยากจะให้รายรายรับมันมีมากขึ้นนะครับผมใช่ถามว่ามีรายจ่ายไหมมีคุณจัดการได้อยู่เครียดไหมก็เครียดนะแต่ว่าทุกครั้งก็ผ่านมาได้นะครับผมใช่คือผ่านมาได้ตลอดแล้วก็บริบริหารจัดการการเงินรายจ่ายได้ตลอดเลยนะครับผมใช่เลยครับผมแล้วถามว่าเออจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นไหมนะครับผมผมคิดว่ารายจ่ายที่ไม่คาดคิดเนี้ยนะครับผมมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นการแบบว่า เหมือนคุณเอาไปควักไปจ่ายเพื่อเพื่อเป้าหมายเพื่อการเติบโตของคุณนะครับผมอย่างเช่นบางคนบางท่านอาอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาจจะกำลังอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมมันเป็นเงินที่จ่ายออกไปเพื่อเพื่อแบบเพื่อเป้าหมายที่คุณวางไว้แบบนี้นะครับผมหรือบางคนบางท่านอยากจะพัฒนา skill หรือความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยก็ควักเงินเตรียมควักเงินที่จะจ่ายลงคอร์สลงคอร์สการเรียนต่างๆที่คุณเล็งไว้แล้วเออมันก็เป็นการแบบเหมือนเป็นเป้าหมายที่คุณวางไว้นะมันก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ ที่คุณจะต้องเหมือนจ่ายมันออกไปใช่ถ้าถามว่าไม่คาดคิดไหมคือบางคนบางท่านอาจจะเล็งมานานอาจจะเล็งมานานแล้วกับการที่จะทำอะไรสักอย่างหรือการที่จะเรียนอะไรต่อยอดศักยภาพของตัวเองเล็งมานานแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายแต่ครั้งนี้จะต้องจ่ายแล้วนะมันเหมือนจะต้องเรียนจะต้องจ่ายจะต้องทำแล้วนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินที่นอนนอนอยู่ตอนนี้จะต้องได้ได้หยิบจ่ายออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันเป็นการที่ เนี่ยนะครับมันเป็นการ รายจ่ายที่ ที่มันไม่ได้เสียเสียหายอะไรมันดูเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะครับกับการเติบโตการต่อยอดการลงทุนนะครับผมแต่ถามว่าคุณจะรู้สึกแบบว่า คือผลกำไรอะไรที่จะจะต้องใช้จ่ายกับการครั้งนี้นะครับผมมันก็จะยังค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่ามันเป็นการช่วงเริ่มต้นกำลังก่อร่างสร้างตัวกำลังใช้เงินลงทุนใช้เงินลงทุนกับธุรกิจใช้เงินลงทุนกับการเรียนการศึกษาการต่อยอดอยู่นะครับผมใช่เลยนะถามว่าอารมณ์ความรู้สึกมันก็คงรู้สึกคุณก็จะรู้สึกนิดนึงเนาะว่าได้ควักเงินจ่ายเงินออกไปแต่มันก็เหมือนแบบ เออมันจะยังไม่ได้ให้ผลลัพธ์เป็นตัวเงินกลับคืนมาในเร็ววันนี้นะครับผมเพราะว่ามันกำลังเริ่มต้นเนาะคุณก็อาจจะรู้สึกนิดนึงกับเงินที่ควักออกไปแต่แต่ขอให้แบบว่าอย่าอย่าเครียดหรืออย่ากังวลกับตัวเลขที่ที่เงินที่มันออกไปนะครับผมเพราะว่าแบบมันเป็นการจ่ายเงินเพื่อสร้างมูลค่าให้ให้ตัวคุณเองในอนาคตสร้าง value สร้าง ธุรกิจ หรือว่ารายรายรับรายได้ที่มันจะเกิดขึ้นเข้ามาในอนาคตนะครับผมใช่เลยนะครับผมมันเป็นการ รายจ่ายที่เพื่อการเติบโตนะครับผมใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับกับหัวข้อที่ว่าจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อืม ตามมา ตามมาจากกองที่ผ่านมาเลยนะครับผมอืม อืม โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมคิดว่ารายจ่ายของคุณนะโอ้คุณดูไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างนั้นนะคุณดูไม่ได้มีความเอ่อแบบเขาเรียกว่าไม่ได้มีความรายจ่ายอะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็ตึงขนาดนั้นนะครับผมคุณจัดการจัดสรรได้นะคุณที่ผ่านมาคุณดูมีปัญหาแต่ว่าคุณก็แก้แก้มันได้ตลอดคุณ พุ่งชนเคลียร์ปัญหาจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะมีรายจ่ายหรืออะไรเข้ามาก็ตามคุณใช้ความนิ่งของคุณสงบทุกอย่างเลยอ่ะคุณใช้ความนิ่งในการจัดการว่าคุณจะ ใช้จ่ายอย่างไร เอ่ออะไรที่จะทำให้ฟุ่มเฟือยอะไรที่จะทำให้เอ่อเพียงพอ cover สิ้นเดือนอะไรเงี้ยคุณคุณจัดการมันได้ตลอดเลยนะครับคุณใช้แบบความเก่งของคุณในการจัดการอ่ะบางคนบางท่านก็ทำแบบ เหมือนแท็กเงินตัวเองนะครับว่าเข้าออกยังไงทำบัญชีหรือเป็นการแบบเหมือนคำนวณต่างๆนานาเวลาจะจับ จับจ่ายใช้สอยหรือซื้ออะไรต่างๆนานาคุณมีความ เอ่อเขาเรียกว่าพิจารณา เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่คุณจะจ่ายออกไปคุณพิจารณาแล้วว่ามันคุ้มค่าไหมมันควรที่จะใช้จ่ายไหมคุณมีการเปรียบเทียบว่าอันไหนซื้ออันไหนจ่ายแล้วคุ้มไม่คุ้มอันไหนถูกอันไหนแพงเงี้ยคุณมีการเปรียบเทียบพิจารณาแล้วก็จัดจัดการเงินได้อย่างดีคุณใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากอยู่แล้วนะครับผมใช่เลยก็เลยจะจะบอกว่ารายจ่ายที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางผมว่าไม่มีเลยนะครับผมคือไม่มีรายจ่ายไหนที่เกิดขึ้นมาปุบปับหรือคุณไม่คาดคิดมาก่อนไม่มีเลยนะเพราะว่าคุณเป็นคนจัดการจัดสรรเรื่องเงินคุณดูแลเงินตัวเองอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าเป้าหมายอะไรก็ตามที่จะต้องใช้เงินการลงทุนกับตัวเองการลงทุนการเรียนหนังสือหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมค้าขายอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในแผนของคุณหมดเลยนะครับผมคุณพยายาม เวทเอ่อเหมือนแบบ เปรียบเทียบอ่าเปรียบเทียบพิจารณารายรับรายจ่ายยังไงจะได้ไม่เดือดร้อนกับตัวเองคุณมีการเอาเงินไปทำการลงทุนหรืออะไรอย่างนี้เพื่อได้ผลลัพธ์แล้วก็ต่อยอดแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองใช่เลยครับผมก็เลยคิดว่านะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะไม่มีรายจ่ายไหนที่ที่แบบมาปุบปับไม่คาดคิดทุกอย่างคืออยู่ในสายตาคุณหมดเลยนะอยู่ในแผนของคุณอยู่ในการดูแลของคุณอยู่ตลอดเลยโอ้คุณจัดการดูแลเงินของคุณได้อย่างดี รายจ่ายต่างๆที่จะเข้าคิวมาคือมันไม่ได้เหนือความคาดหมายของคุณมันอยู่ในแผนของคุณนะใช่เลยครับคุณเป็นคนจัดการจัดสรรเงินของคุณได้ดีคุณดูแลมันอย่างดีแล้วก็เงินเก็บเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณจัดการได้หมดเลยนะคือถือว่าเป็นคนที่แบบ ละเอียดแล้วก็ดูแลเงินตัวเองแทร็กเงินรู้ว่าเงินเข้าเงินออก เข้าทางไหนออกทางไหนรู้หมดเลยอ่ะโอ้คุณเก่งมากคุณละเอียดถี่ถ้วนแล้วคุณก็ วางแผนจัดการอย่างดีมากๆเลยนะครับผมผมคิดว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะครับทุกอย่างอยู่ในสายตาคุณอยู่แล้วนะขอให้คุณแบบ คือคุณเก็บตรงนี้ไว้มันเป็นจุดแข็งของคุณเลยนะครับผมใช่เลยครับผมคุณเก่งคุณละเอียดคุณวางแผนเรื่องการเงินการเติบโตความมั่งคั่งของคุณได้ดีอยู่แล้วเลยนะครับผมเป็นจุดแข็งของคุณเลยนะครับขอให้เก็บตรงนี้ไว้นะครับผม ใช่เลยครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ